โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไม dislike40 นะวันนี้นะอยู่กับการอัปเดตนะของวันที่ 29นะเดือน 6 เนาะก็มาดูกันนะว่า map ใหม่มีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะสำหรับการอัปเดตนี้นะ โอเคก่อนจะไปรับชมกันนะฮะก็ฝาก Black Market ไว้ด้วยนะสำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อสปีน่านะสั่งทำของนู่นนี่นั่นนะสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ นะ หลักๆคือ level cap นะขึ้นเป็น 270 แล้วนั่นหมายถึงว่าหน้า off การลง off ต่างๆจะเปลี่ยนนะอย่างเช่นคีอิน7อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ map ใหม่จะงอกมาตรงนี้ฮะเป็นมุมล่างนะ ซึ่งแยกตัวจากไอ้พวกแบบเดิมๆนะที่โลกโทแรมนะครับ โอเคพอเรามาถึงเนี่ยก็ map แรกจะมีมอนอยู่ 3 ตัวเนาะ จะมีตัวนี่ตัวเต่านะครับซึ่งแต่ละตัวก็ drop ของนะฮะอันนี้ drop อุปกรณ์เวทนะครับอันนี้ไอ้นี่ drop อุปกรณ์เสริมนะอุปกรณ์พิเศษนะฮะแปดนั่นแหละนะครับอันนี้ก็ drop แหวนเหมือนกันเนาะแล้วก็ส่วนในเต่านี่ก็ drop หมวกนะครับ โอเคที่ผมได้ทำการฟาร์มมาไว้แล้วนะฮะแหวน2วงนะครับก็จะมีเครื่อง ราง อะไรเนี่ยปะการังนะสีพืชเนาะ ก็จะเป็น MP สูงสุด300นะฮะต้านธาตุมืด30%นะแล้วก็ต้านไร้ธาตุ15นะครับอีกวงก็จะเป็น ชูริเคนนะดาวทะเลนะฮะอัตรา critical 20นะความเสถียรลบ10นะเมื่อติดตั้งม้วนคัมภีร์นินจูสึ พลังโจมตีด้วยวุธบวก5นะครับเจาะเข้าบวกอีก5นะครับก็ค่อนข้างเป็นแหวนที่จะเอื้อให้กับสายคาตานะนิดนึงนะครับแต่จะใช้ไม่ใช้อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ โอเคแหวนอีกวงบอกไปแล้วมันจะมีหมวกเนาะ หมวกเด็กสุดเก่งอันนี้แหละนะครับที่ drop แบบนี้นะครับเป็น MDef นะฮะหรือ Magic Defense นะฮะป้องกันเวทนะบวก 10% ต้านภาวะผิดปกติบวก20 ต้านไร้ธาตุอีก 30% นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ไอแหวนธาตุมืดนะฮะต้านธาตุมืด 30% drop ที่ตัวนี้นะครับเป็นแหวนที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งสำหรับสายแท้งเนาะ เราไปดู map ต่อไปก่อนนะครับ map ต่อไปก็จะมีมอนใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีของนิดๆหน่อยๆไม่ได้ ดีอะไรมากนะครับ โอเค map นี้จะมีมอนอยู่3ตัวท่านผู้ชมนะจะมีโวด้าอ้าว แล้วก็มีเมคิดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็นี่อันนี้จะ drop สนับนะครับไอตัวนี้จะ drop เป็นหมวกเนาะแล้วก็ตัวนี้จะ drop เป็นคาตานะนะครับ คาตานะก็คืออันนี้นะครับเป็นธาตุน้ำไปแท็ก8พลังโจมตีด้วยวุฒิ7อัตราคีบวก60เลยนะแต่ไม่ได้แท็กน้อยหน่อยนะ158นะครับนี่ก็เป็นหน้าตาของมันนะเป็นงู <laughs> คาตานะงูนะครับแล้วแต่ใครจะใช้นะครับนี่ก็เป็นสนับเนาะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ธาตุเป็นธาตุดินนะเพิ่มความเสียหายธาตุลม 5% MP 100 นะอัตราคี 90% ความเร็วโจมตีบวก 80 นะพิจารณากันดูนะอีกตัวหนึ่งเป็นหมวกใช่ปะ หมวกนะครับ หมวกน่าจะเป็นอันนี้แหละนะฮะสร้อยของเอวเนาะ สร้อยของเอวหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นความเสียหายที่เข้าบวก 9% เวทเจาะเข้า 9% นะฟื้นฟู MP อัตโนมัติ 9% นะ มานี้นะ โอเค มอนใหม่มีแค่นี้นะต่อไปก็เป็น mini boss เนี่ย mini boss กับ บอสเนาะ ซึ่งของบอสก็ drop ของค่อนข้างดีอยู่นะครับส่วน mini boss ก็ drop แต่หินนะฮะ หินไม่ได้ดีอะไรมากเดี๋ยวเราค่อยไป ว่ากันที่เมืองนะหลังจากเดิน map เสร็จแล้วแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นมอนเดิมๆเลยนะลูกองลูกออสอะไรก็ว่าไปอันนั้นจะเป็น mini boss ของเรานะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ drop อะไรเลยนะท่านผู้ชม นี่ แค่นี้แหละ drop แค่นี้นะฮะคิดต้าพิเศษนะเป็น แหวนใหม่นะฮะตัวชื่อวอเดสลองสู้ดูไหม pattern ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ของผมไม่ค่อยพร้อมด้วยนะท่านผู้ชม ไม่มีของธาตุมันนะฮะ ตีไปก่อน buff ก็ไม่ได้กินเอาเข้าไป pattern ไม่ได้อะไรมากมายเนาะ ระวังท่านี้ให้ดี มันจะปล่อยอย่างนี้แล้วก็จะปล่อยอีกแฉกหนึ่งด้วยนะครับ ระวังด้วย แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนี่แหละ บอล mini boss เลือดเยอะจัดเลยท่านผู้ชมเว้ย นี่ฮะค่อยๆต่อยไปเดี๋ยวก็ตายเองอะ ระวังท่ามันดีๆเด้อ ขออนุญาตเกม MP เป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อได้ยาวนานมากนะครับ นี่ท่าอะไรไม่เคยเห็น เมื่อวานมาตีมันเล่นแป๊บเดียวนะครับ นี่ฮะ pattern มันไม่ยากไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ นะแต่เหมือนจะถึกและเลือดเยอะมากท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ mini boss หลังๆมาไม่ค่อยมี mini boss drop item ให้สักเท่าไหร่เห็นเป็นแต่หินเนี่ยนะ เกมไปดูในส่วนของบอสนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น chapter ใหม่เนาะ chapter 13นะครับบอสตัวแรกมันก็เลยจะ กุกกี่นิดนึงนะ ถ้ามีตีเต็มนี่ก็แป๊บเดียวก็ตายแล้วนะแต่อีกทีไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ข้างหน้านี้ก็จะไปเป็นแบบบอสตรงนี้ก็เป็นบอลเดิมๆซ้ำๆนะฮะไม่ได้มีอะไร ไปกัน นะฮะบอสของเรา เราอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ข้างในมีอะไรนะรอไปอีกเดือน2เดือนนะ <laughs> กว่าจะอัปเดตมาเล่นแม่งครึ่งชั่วโมงหมดแล้ว นะข้อมูลบอสจะเป็นธาตุน้ำเนาะซึ่งจะมีตำแหน่งที่จะทำลายได้ใน3ตำแหน่งนะฮะแล้วก็จะมี item drop ตามนี้เนาะคริสต้าก็ drop ค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเนาะ บอสชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรวะ ชื่อชาโปนะครับ โอเคมาลองตีมันดาวเดียวก็พอนะฮะจะไปไอ้นี่ให้เห็นจุด แท็บเฉยๆจะได้ไม่ต้องหากัน ขออนุญาตเอา skill ออกมาก่อน อยู่ใส นี่ แค่นี้ไป บอสมันจะเปลี่ยนมันจะมี2 phase ท่านผู้ชมพอตีเลือดเหลือครึ่งหนึ่งมันจะเข้าสู่ phase 2มันจะคงกระพันอยู่แป๊บหนึ่งนะ วิธีตีไม่ได้ยากอะไรครับ เดี๋ยวทำจุดแถบให้ดูกันเนาะ เอามาพาด ตรงนี้นะฮะแขน กระดองข้างหลังแล้วก็ขา มันจะมีขาตรงนี้นะฮะขาขวาปะเนี่ยนะครับมีอยู่3จุดประมาณนี้ ไอ้น้ำมันเจาะเกาะผมก็หมดท่านี้เป็นท่าพายุนะฮะแล้วมันจะแช่แข็งเราไปด้วยเนาะต้องระวัง มันตีง่ายท่านผู้ชมแต่ประเด็นมันคือว่ามันได้ EP น้อยมาก บอสมันเปราะมากเลยนะ พอตีไปสักพักเลือดเหลือครึ่งหลอดมันจะเข้าเฟส2นะครับนี่คงกระพันแล้วนะอันนี้จะเริ่มเข้าสู่เฟส2เอ้ยถอยออกมาเดี๋ยวตายนะฮะ ตีแรงอยู่เด้อทำไปเล่นไป โอ้นะพายุไม่ยอมหายไป พายุไม่ยอมหาย อย่าปล่อยให้มันมีชีวิตนะฮะ เอาว้าว ครับนะฮะประมาณนี้เนาะ เวลเริ่มต้นก็256แล้วนะใครอยากเก็บเวลก็เก็บนะเรามาดูไอเทมมันกันดีกว่า นะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง โอเคไอเทมมันจะมีหมวกนะฮะมีมีดแล้วก็มีชุดเนาะ หมวกมันจะเป็นอันนี้ฮะเขามังกรนะมิโกะแห่งวาลี ใช่ป่าวะใช่อันนี้แหละนะนี่เป็นหน้าตามันสวยมากท่านผู้ชมเอ้ย พลังโจมตีระยะใกล้นะบวก 5% นะความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 5% นะเพิ่มการโจมตีด้วยอาวุธ 200% ถอนอาการพลิกคว่ำนะฮะ เพิ่ม motion ให้ 5% เลยนะเยอะนะ เมื่อติดตั้งกับดาบประกายแสงนะพลังโจมตีด้วยอาวุธบวกอีก 5% นะเมื่อติดตั้งโล่ MAK บวก 5% นะครับ ก็มันก็กึ่งๆนะกึ่งๆดีนะครับเพราะว่า เราจะได้ทั้งพลังโจมตีนะถ้าเล่นคาตานะด้วยเราจะได้พลังโจมตีด้วยอาวุธนะบวกความเร็วในการเคลื่อนที่5นะถอนอาการพลิกคว่ำออกไปนะแต่โดยหลักๆผมยังมองว่ามันไม่คุ้มที่จะเปลี่ยนนะกับพวกของที่มีอยู่นะเพราะว่าเรา เองบอสหลังๆเราต้องเน้นอาวุธเจาะเข้าหน่อยนะท่านผู้ชมไม่งั้น ลำบากนะครับ โอเคในส่วนของมีดนะมีดเป็นมีดที่ดีมากนะท่านผู้ชมนะเพิ่มโจมตีระยะใกล้บวก 1% นะแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 3% ความแม่น5นะลบเฮกให้10เมื่อติดตั้งกับดาบมือเดียวนะได้อัตราคี 20% นะแล้วเมื่อติดตั้งกับโบกันได้ความเร็วไพ่ 20% นะก็ดูตรงนี้ เอาก็ได้นะ base attack อยู่ที่250นะมีโจมตีระยะใกล้ให้พร้อมกับ motion อีก 3% นะตีรวมๆก็180คูณ3นะได้ประมาณนั้นแหละ โอเคต่อไปนะเป็นชุดนะชุดมิโกะแห่งวาลีนะหน้าตามันเป็นอย่างนี้เนาะ option มันไม่ค่อยเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่ให้ดูก่อนดีกว่า แบบหนักแบบเบานะชุดของ ผู้ชายกับผู้หญิงจะคล้ายๆกันเนาะ ต้องใส่ก่อนนะครับมึนแป๊บหนึ่ง ใส่ พาไปดูแอป ด้วยยามนมายานะครับนี่ มันจะมีปีกมาข้างหลังนะผมลองทำสีดำดูละสีดำสวยนะท่านผู้ชม ลองดูกันนะฮะคือผู้หญิงก็จะคล้ายๆกันเลยแต่ผู้หญิงเขาจะเปิดไหล่นะตรงนี้จะไม่มีคุมอยู่นะฮะจะเป็นเนื้อเนาะ เป็นผิวไม่ใช่เป็นเนื้อพูดแบบนั้นมันก็ดูกัดฟันเกินไปนะ โอเคนะออฟมันนะ HP สูงสุด 25% ต้านทานอาวุธกับต้านทานเวทอย่างละ25ถามว่าดีไหม ก็เยอะนะ ผมว่าเยอะนะมีความเร็วไล่ให้600แล้วความเร็วไล่อีก 40% นะต้านธาตุน้ำเพิ่มอีก 20% เมื่อติดตั้งดาบประกายแสงหรือคาตานะนะครับอัตราคีบวก 40% นะประมาณนี้เนาะ โอเค มันจะมีของอีกอย่างหนึ่งที่ทำในร้านตีเหล็กท่านผู้ชมนะเป็นหมวกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูผมคราฟมาไว้แล้วแหละเมื่อวาน นะ มันจะเป็นหมวกอันนี้ไหนวะ นี่ฮะเสื้อคลุมนะฮะ สันมีปกนะจะเป็น ATR 9% Attack 9% คาดการ 18 นะครับคาดการ 18 นี่ถือว่าเยอะนะท่านผู้ชม ออฟคาดการก็เอาไว้กันมอนหลบหลีกเยอะเนาะ ตรงนี้ก็จะ Attack ลดลงเมื่อ AGI นะเพราะฉะนั้นสาย AGI จะไม่เหมาะกับผ้าคลุมอันนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะของ จัดว่าดีนะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของมันเนาะ โอเค มาดูในส่วนของหิน mini boss กับหินบอสซึ่งแน่นอนนะผมคงไม่ไปนั่ง drop นะครับ ดวงไม่ค่อยดีนะ โอเควอเดสนะอันแรกเป็น mini boss นะครับ มันจะกาวๆนิดนึงนะครับ คาดการ 5 นะ ต้านทานกับอาวุธกับเวทอย่างละ 5 นะ ความเสียหายที่เข้าลบ 150% นะฮะ ก็ในความคิดของผมว่ามัน ไม่ค่อย work เท่าไหร่ <laughs> มันไม่ work เลยนะครับ แต่ดูจากหน้าออฟแล้วเหมือนวางหมากไว้เพื่อหินอัปเกรดอันต่อไปน่าจะดีขึ้นเยอะนะครับ ก็มารอดูกันต่อไปนะ แต่ใน ผมว่ามันยังไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ ไม่น่าใช้เลยดีกว่านะครับ เพราะว่ากันต่อไปนะ ต่อไปก็ บอสมันชื่อชาโปเนาะ นี่ครับ หินชาโปจะเป็นหินอัปเดต เนมอนนักนะครับ Attack 10 อัตราคิด10นะลบ MP แล้วก็ HP อย่างละ 400นะเมื่อติดตั้งโล่นะพลังโจมตีระยะใกล้บวก 5% ที่ทำบวกให้อีก 1% นะครับ มันก็กลายเป็นหินอีกก้อนหนึ่งที่ดีดีมากเลยนะสำหรับการบวก damage แต่ลบMP 400 เนาะ HP นี้เราไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ 400 ลบ MP 400 นะ ก็เอาไปพิจารณากันดูนะ โยนให้ดาบโล่เลยก็ได้นะครับ ถือว่าโหดมากเนาะหรือสายต่างๆ ที่ใส่โล่สายอะไรบ้างอะนะหมัดก็ได้นะ ใช่ไหมหมัดก็ได้หมัดใส่โล่อะนะครับ ก็ได้เหมือนกันเนาะถือว่าเป็นตัว boost damage ดีๆ อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค นี่ก็เป็นนะครับตัว อัปเดตนะครับล่าสุดที่เข้ามาเนาะของวันที่ 29 ในเดือน 6 นะครับ เดือนหน้า จะมีครบรอบ 8 ปีมาแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมใจนะ เปลี่ยนของกันยกใหญ่ไว้ให้ดี ไม่รู้ว่าของจะ ดีมากน้อยแค่ไหนนะก็ค่อยว่ากันแล้วกันตอนอัปเดตมานะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะชอบก็อย่าลืมกด sub กดไลค์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือ live stream นะครับ